คลิปนี้ก็มาดูนั่งเห็นร่มแล้วครับขออนุญาตนั่งในร่มแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ชมรถขุดของพวกเราไปพลางๆครับกับการขุดคลองไส้ไก่ครับนี่ฮะ การดึงคลองไส้ไก่ว่าใช้ ทำยังไงครับเนาะการวางตำแหน่งของปุ้งกียังไงแล้วก็การทำงานของเจ้า คูโบต้า U5 ครับมีหน้าที่ทำอะไรเนาะ ให้ดูกันครับผม โอ้ขอนั่งครับขออนุญาตครับ อาจารย์เปครับ เดินมารอบนึงแล้วก็เดินกลับครับเพื่อที่จะ ไปดึง slope ด้านนู้นนะ หน้าที่ของอาจารย์เปสุรินทร์ครับ ก็ได้มาช่วยครับก็เลยทำให้เจ้า XCMG ได้ขุดเร็วขึ้นครับเพื่อที่จะดึงดินหนีไปเลยครับผม ได้เร็วกว่าเดิมเยอะเลยครับ มาดูเจ้า XCMG ด้านนี้ดีกว่าเนาะ ดินร่วนปนทรายครับด้านนี้นะ น้ำมานี่พังแน่นอนครับผม ไม่แน่ครับวันนี้อาจจะจบเสร็จได้สักมาทำให้จบก็เหลือน้อยครับผมเพราะว่า เวลาเพิ่ง4 โมงเย็นครับ ยังเหลือประมาณ 20-30 เมตรครับจะสุดตรงปลายทางครับผม คลิปนี้ก็ให้มาดูเจ้า XCMG กับการขุดคลองไส้ไก่ครับเนาะ เป็นการทำงานของรถครับแล้วก็รูปแบบการขุด วิธีการขุดของคนขับครับผมเนาะ นี่บรรยากาศแดดร่มลมตกครับ ให้เห็นคลองไส้ไก่เราจะลงไปดูตรง เราจะลงมาอยู่ที่สันแข็งครับชั่วนี่ฮะ ว้าครับนี่ฮะคลองไส้ไก่ของเราครับวนมานี่ฮะ นี่ครับผมโอ้ครับ สวยงามจริงๆครับผมสวยสดงดงามเลยฮะ นี่ฮะ เราลงมาอยู่จนชั้นดินหมายถึงว่าเป็นชั้นเบิร์มครับโอ้ยชั้นสันแข็งครับผมเนี่ย มาดูมุมนี้ครับผม พอดี เมฆมันบังแดดครับเลยกระโดดลงมาด้านล่างได้ครับจริงๆมันร้อนจัดเลยครับ น่าจะจบครับวันนี้น่าจะลุยให้จบครับ มืดครับนี่ฮะ จืดครับปาดครั้งเดียวจบเลยครับ มาดู สัมผัสกันใกล้ๆนะครับกับบรรยากาศ โอ้โห มา อยู่ใกล้ชิดกับรถเลยครับ พวกเราทำช่องนี้เพื่อนำเสนอเรื่องของการขุดโคกหนองนาครับนำเสนอ ความเป็นอยู่ เกร็ดความรู้การขุดโคกหนองนาแล้วก็รีวิวผลงานพวกเราครับ เล็กๆน้อยๆครับให้บางทีก็ให้ความสุขความสนุกสนานไปครับให้น้องๆได้ คนขับได้เปิดมาดูช่อง YouTube ของเราก็ได้เจอตัวเองทำงานก็อาจจะได้มีความสุขไปมากนิดหน่อยครับเนาะ ก็ไม่ซีเรียสครับไม่ซีเรียสครับผม โอ้นี่ครับ ได้เต็มอุ้มไม่พอครับมีปีกเพื่อที่จะให้ได้ดึงไปกับปีกอีกครับ ถือว่าสุดยอดครับผม บางคนถนัดปีกข้างเดียวแต่เหลียวบุรีรัมย์หรือพอเหลียวนี่ชอบปีกสองข้างครับ ไม่มีปีกก็ทำมาแล้วครับแต่ได้ปีกนี่สมใจนึกเหลือเกินครับแล้วก็เรื่องของดินครับสภาพดินที่ขุดง่ายครับนุ่มสบายครับ ถ้าเจอดินแข็งเอาโอ้โห ตาเหลือกเหมือนกันนะครับผม กดไม่อยากจะไปแล้วอันนี้คือสบายสบายดินสบายดินนุ่มมากครับ เมื่อยครับผม ขออนุญาตครับ เราก็ปั้นเป็นคันนานะครับผมฝั่งนี้เนาะเพื่อจะกันให้น้ำไหลลงมาครับน้ำที่อยู่ในทุ่งนาครับน้ำที่อยู่ใน ทุ่งนาไม่ให้ไหลลงมาในคลองครับผม พวกเราจะทำพื้นที่เป็นเหลือที่นาไว้นะครับเนาะเพื่อที่จะได้ ปลูกข้าวเลี้ยงปลาในนาข้าวทำกันไปต้องให้มีนาครับเป็นโคกหนองนาครับต้องมีนาด้วยนะ เราไม่ได้อยากมีโคกเยอะนะเอาเหลือโคกหน่อยหนองหน่อย คลองหน่อยครับนาเยอะหน่อยครับผมเนาะ โคกหนองนาครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับกับงานโคกหนองนาโมเดลครับวันนี้อยู่กับโคกหนองนา6ไร่ครับวันนี้เราอยู่ในคลองไส้ไก่นะครับแล้วก็คลองไส้ไก่ที่สุดเสร็จแล้วครับนี่ฮะดูด้านนี้ฮะที่สวยงามครับผม เราก็จะรีวิวหรือว่า นำมา ลง YouTube ทุกๆวันครับนำคลิปมาลง YouTube ทุกวัน นะ สวยงามครับผม โอ้ครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานพวกเราครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ